ประโยชน์ที่น่าทึ่งของแตงกวาเมื่อคุณรับประทานเป็นประจำ ดูวิดีโอคลิปนี้ให้จบ แล้วคุณจะพบกับประโยชน์ของแตงกวาแบบ 100% ครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณรับประทานแตงกวาเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ 1 ครับ เมื่อคุณรับประทานแตงกวาเป็นประจำ คุณจะสามารถช่วยลดความร้อนในร่างกายได้ ทำให้ร่างกายของคุณนั้นรู้สึกสดชื่นมากยิ่งขึ้น กระปรี้กระเปร่า และสามารถช่วย แก้ปัญหาเรื่องหิวน้ำได้อีกด้วย ประโยชน์อย่างที่2ครับ สามารถช่วยกำจัดของเสียตกค้างในร่างกาย คุณก็น่าจะทราบนะครับว่าในแตงกวามีส่วนประกอบหลักนั่นก็คือน้ำ มันจะสามารถช่วยไปชำระล้างสิ่งสกปรกตกค้างในร่างกาย ที่สามารถเกาะอยู่ตามกระเพาะอาหารผนังลำไส้ และตามจุดบริเวณต่างๆของร่างกาย ขับออกเป็นรูปแบบของเสียไม่ว่าจะเป็นเหงื่อ เป็นน้ำ อุจจาระ ปัสสาวะ ก็สามารถช่วยขับออกมาได้ครับ ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยทีเดียว 3 ครับ แตงกวานั้นมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากครับ หลายๆคนนะครับบอกว่าอยากจะมีผิวสวยหน้าเด็กหุ่นดีเราก็ขอแนะนำแตงกวาครับ เพราะแตงกวานั้นมีส่วนประกอบของสิ่งที่คุณต้องการทุกอย่างเลย เพียงให้คุณรับประทานเป็นประจำ วันละ 1-2 ลูกเท่านั้น คุณก็ได้หุ่นสวย ผิวงาม และก็หน้าใสแบบง่ายๆแล้วครับ ประโยชน์ข้อที่ 4 ครับ แตงกวาสามารถทำให้คุณมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้ อันนี้น่าจะรู้กันจากกันทุกคนแล้ว แต่ถ้าหากคุณกำลังจะมองหาวิธีการรับประทานแตงกวาให้ได้ผลดีก็ขอแนะนำให้รับประทานเป็นหลังอาหารหรือรับประทานคู่กับอาหารเป็นผักเครื่องเคียงเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะสามารถช่วยดูดซึมสารพิษหรือดูดซึมไขมันส่วนเกินที่ไม่ดีครับ จะทำให้ร่างกายคุณได้รับประสิทธิภาพในการย่อยมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนั้นยังสามารถช่วยบำรุงร่างกายบำรุงเซลล์ได้อย่างยอดเยี่ยม ประโยชน์ข้อที่ 5 ครับ ประโยชน์ข้อที่ 5 ของแตงกวา มีประโยชน์ในการช่วยบำรุงโลหิต ถ้าหากคุณคิดว่าร่างกายของคุณนั้นประกอบไปด้วยน้ำแล้วก็เลือดของคุณนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยทีเดียว ขอแนะนำให้คุณรับประทานแตงกวาอย่างน้อยวันละ1ลูกนะครับ มันจะสามารถช่วยบำรุงโลหิตของคุณได้ และสามารถช่วยทำให้ เลือดเม็ดเลือดแดงของคุณนั้นแข็งแรง และสามารถช่วยให้เม็ดเลือดขาวของคุณสามารถป้องกันโรคได้อีกด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับประโยชน์แตงกวาในครั้งนี้ ถ้าหากคุณคิดเห็นอย่างไร หรือชื่นชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิป ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ